มารับ นะ มาแล้ว โอ้โหดีดเป็นกุ้งเลยลูกคุณน่ะ ยิ่งโตยิ่งดีด ดีใจอะไรขนาดนั้นเพิ่งลงไปเมื่อเช้า
ดีใจอะไรดีใจอะไร ดีใจอะไรดีใจอะไรอ่ะดีดีดีใจดิ ดีใจดิกอดใช่ไหมอยากกอดใช่ไหม อยากกอดหรืออยากกัดเนี่ยฮะฮะ
กัดนะที
ไปไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวแม่ปิดพัดลมก่อน
ไปแล้วไปแล้ว เนี่ย
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราจะไปใส่บาตรกัน หรือจะไปปล่อยวัดเลยดีกว่า
เอายาซึมให้มันกินหน่อยไหม พาเพลิน พาเพลินพาเพลินพาเพลิน
สงบสงบสงบ
พาเพลินพาเพลิน พาเพลินนะ
อ่ะไป อ่ะสิ
กรี๊ดมันกรี๊ด
เห็นไหมถ้าไม่ใส่เชือกจูงมันจะยังไงเดี๋ยวรอนะดูนะ มาอ่ะแม่ไปรอข้างล่าง อ่ะลงได้ไหมเมื่อวานลงแล้วทีหนึ่งนี่พาเพลินเก่งนี่มา อ่ะค่อยๆลงมา
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆลง
เก่ง
พาเพลินเก่ง
ชิดกำแพงชิดกำแพงช้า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 
ช้าๆลูกช้าๆ
รีบต้องรีบ
เก่งเก่งเก่ง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแม่เนี่ยก็ต้องค่อยๆเหมือนกันอ่ะมาพักเบรกอ่ะลงมาคนสวย คนสวยเก่งค่ะเมื่อวานนี้เห่าโวยวายใหญ่เลยไม่ยอมลง
ช้าช้าช้าน่ะชิดกำแพงแล้วชิดกำแพงแล้วเฮ้ยเห็นไหม
อ่ะมามามา
อ่ะ
เก่งเก่งเห็นไหมพี่อ้วนเคยชิดกำแพงไว้นะลูก เก่งค่ะอันนี้ลงครั้งที่สองนะคะสวัสดีปู่ยางทักปู่ยางพาเพลิน พาเพลิน
พาเพลิน พาเพลินนี่ดูปู่ดิปู่อะไรปู่เรียกไหมอย่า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 
<laughs> เอา
อย่าอย่า
อ่ะโอเคโอเคอ่ะไป ปล่อยเชือกเลย